สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับคุณผู้ชม ที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมช่องครัวภรรยาอยู่ในตอนนี้นะครับ เช้านี้พามาเบิ่งบรรยากาศ ตอน เช้านะครับของ ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ อันนี้เป็นลำห้วยนะครับน้ำเพิ่นมาแล้วเด้นะครับน้ำน้ำมาแล้ว นี่นะครับ อันนี้คือท้องทุ่งนา เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ ฝนตกสามมื้อนะครับฝนตกสามมื้อเฮ็ดให้ น้ำเต็มไร่เต็มนาเลยครับ นี่ครับ อันที่เห็นเป็นน้ำนี่ ท่วมแล้วนะครับ ว่านเขาไว้ก็บ่เกิดแล้ว ตะเวนกำลังขึ้นครับ ย้อนแสง <coughs> ที่จริงมันสิมีเขานะครับ นี่นะครับเขาสิอยู่นี่ นี่ครับเขา ประมาณนี้นะครับ เมื่อนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ยี่สิบหก พฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ดนะครับ นี่ครับ นี่แหละเด้อเบิ่งเอาพี่น้อง มองนี้มันสิมีป่าน้ำเลยครับ ตรงนี้มีป่า สิมีป่าปลาลด ปลาช่อนปลาขาว มันจะมี นะครับ นี่นะครับมัน มีป่าตายพร้อม ใส่วิงตักขึ้นมาก็ได้ครับเนี่ยมันจะมีปลาอยู่ หมู่บ้านปลาคอหลายครับ <coughs> ปลาช่อนปลาดุก หลายมาก นี่นะครับ <coughs> บรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนา น้ำไม่เป็นจังซี่แหละครับ ปลาหลายแหน่จักหน่อย เดี๋ยวผมจะเอา สวิงมาตักให้เบิ่งครับ อันนี้สวิงผู้ใดบุนี่นะครับ สวิงไผก็บ่รู้ ตัก เบิ่งได้ครับผมสิตัก ว่ามันสิได้บ่เห็นบ่ครับ นะ ปลาหน่อย มันเป็นปลาน้อยนะครับ ปลารดกระไหลด้วยครับปลารดกระไหล ปลามันตายเนาะ ปลารดกระไหล เพิ่งผมตักขึ้น นานเห็นไหมครับ ถ้าสิเอาไปมกนี่ มันมีนะครับมีให้ มีให้ ตักได้เรื่อยๆอยู่ ปลาหน่อย เอา ไล่นี่เอาไว้สักนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีครับ